ข้อ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้บอกว่ามอเตอร์กำลังขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อกับจุดศูนย์กลางของจานโลหะมวล สิบ กิโลกรัมนะครับ รัศมี ยี่สิบ เซนติเมตร สามารถหมุนจานจากสภาพหยุดนิ่ง จนมีอัตราเร็วการหมุนเท่ากับ สามร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ได้ภายในเวลาประมาณกี่วินาที เรามาดูกันว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวแรกเนี่ยเขาให้มอเตอร์ที่มีกำลังไฟฟ้ามานะครับ ห้าสิบ วัตต์นะครับ ต่อกับจุดศูนย์กลางของจานโลหะมวล สิบ กิโลกรัมนะครับ M เท่ากับ สิบ กิโลกรัมนะครับ รัศมีเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ อ่า เซนติเมตรนะ อ่า สามารถหมุนจานจากสภาพหยุดนิ่งนะครับ อ่า จนกระทั่งมีอัตราเร็วการหมุนนะครับ เท่ากับ สามร้อย รอบต่อนาที อัตราเร็วการหมุนที่เป็น สามร้อย รอบต่อนาทีก็คืออะไรครับ คือความถี่นั่นเองนะครับ อ่า ความถี่หรือว่าก็คือ F นะครับ ในที่นี้ครูจะแปลงตรงนี้จากรอบต่อนาทีเป็นรอบต่อวินาทีเลยนะ ตรงนี้ก็จะได้รอบ อ่า ต่อวินาทีนะครับ โดยที่ถ้าเราจะแปลงจากรอบต่อนาทีไปเป็นรอบต่อวินาทีก็คือเอา หกสิบ มาหารนะครับ อ่า ถามหาเวลาเนาะว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ยังติดอยู่ก็คือเราจะต้องแปลงไปเป็นเมตรด้วยนะครับ ก็คือเอา หนึ่งร้อย มาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ อ่ะครูแปลงหน่อยเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จปุ๊บทีนี้มาดู อ่า สถานการณ์ของโจทย์ของข้อนี้นะครับ เขาบอกว่ามีจานหมุนอยู่นะครับ แต่เดิมทีเนี่ยมันเป็นอะไร มันหยุดนิ่งนะครับ มันไม่ได้เคลื่อนที่เนี่ยจากสภาพหยุดนิ่งใช่ไหมแปลว่าเดิมทีเนี่ยจานหมุนเนี่ยมันมีความเร็วเท่ากับศูนย์เรเดียนนะครับ ต่อวินาทีนะครับ เสร็จปุ๊บพอมันเคลื่อนที่นะครับ อ่า พอมันเคลื่อนที่ทีนี้ พอมันเคลื่อนที่ปุ๊บจานจานตรงเนี้ยมันหมุนเคลื่อนที่ด้วยความถี่นะครับ หรืออัตราเร็วในการหมุนเนี่ยรอบต่อนาทีตรงนี้นะครับ มันก็คือความถี่นะครับ ดังนั้นครูขอพูด ถึงความถี่นะ ไม่ใช่อัตราเร็วการหมุนนะครับ ความถี่ก็จะเป็น สามร้อย รอบนะครับ ต่อวินาทีนะครับ อ่าพอได้ส่วนนี้แล้วนะครับ ทีนี้แนวทางการหานะครับ เพื่อที่เราจะไปหาจนกระทั่งได้ t เนี่ยเราจะหายังไงนะครับ ก็คือเราต้องหาอัตราเร็วการหมุนออกมาก่อนนะครับ ว่าจานนี้เนี่ยมีอัตราเร็วการหมุนนะครับ กี่ กี่เรเดียนต่อวินาทีนะครับเรายังไม่ทราบตรงนี้นะครับ เราจะมาหาตรงนี้ก่อนนะครับว่าโอเมก้าเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับอ่า นะครับทีนี้เราจะหาโอเมก้าได้ยังไง เราก็จะหาโอเมก้าจากสอง พาย f ใช่ไหมครับอ่า นี้นะครับเราก็แทนค่าลงไปนะครับสองพายนะครับ f ตรงนี้ก็คือสามร้อยใช่ไหม อ่าส่วนด้วยหกสิบนะครับอ่า คือ f ตรงนี้ที่เอามาแทนมาจากตรงนี้นะแทนไปปุ๊บเราก็คิดคำนวณออกมาตัดศูนย์ตัดศูนย์ หก หนึ่ง หก หก ห้า สามสิบ ห้าคูณสองเป็นสิบนะครับหรือก็คือสิบพายนั่นเองนะครับนี่คือรอบการหมุนนะครับของโอเมก้านะก็คือได้สิบพายเรเดียน ต่อวินาที นะครับอ่าพอเราหาความเร็วในการหมุนออกมาเราทราบแล้วว่ามันคือสิบพายเรเดียนต่อวินาทีทีนี้เรามาพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานนะครับเรามาพิจารณาพลังงานที่เกิดขึ้นนะครับอ่าพลังงานที่เกิดขึ้นก็จะมีอ่า ซิกมา E ก่อนใช่ไหมเท่ากับซิกมาอ่า E หลังนะครับอ่า E หลัง อ่า E E E เป็นตัวซิกมาหมดเลยนะครับอ่าทีนี้เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็มาดูว่าก่อนที่มันจะเกิดการหมุนเนี่ยมันมีพลังงานอะไรเกี่ยวข้องบ้างตัวแรกที่เกี่ยวข้องก็คือในส่วนของตัวพลังงานอ่าจลน์เนาะที่มันจะ เกิดขึ้นแต่แต่ตรงนี้มันหยุดนิ่งเนาะมันก็เลยเป็นศูนย์เนาะตรงนี้พลังงานแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องก็คือในส่วนของเนี่ย อ่าพลังงานที่เกิดจากกำลังของมอเตอร์นะครับอ่าก็คืองานที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีพลังพลังงานจลน์ ครั้งหลังนะทีนี้ครั้งหลังก็คือมันเริ่มหมุนแล้วใช่ไหมก็คือเกิดพลังงานที่เกิดจากการหมุนเกิดขึ้นนะครับก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้าทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับตัว I นี้ก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับที่เกิดจากการหมุนโอเมก้าก็คืออัตราเร็วในการหมุนมาถึงตรงนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะแทนค่าลงไปนะครับตัว อี หนึ่ง เนี้ยนะครับก็คือเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นก่อนที่มันจะหมุนใช่ไหมดังนั้น อี หนึ่ง เนี่ยจะ มีค่าเป็นศูนย์นะครับทีนี้ตัว W เนี่ยคือ งานที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับตัวงานที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะหาจาก W เท่ากับ P คูณ T ใช่ไหมครับดังนั้นในตรงนี้ก็คือครูจะยกชุดมาเฉพาะตัว P คูณ T ตรงนี้นะทันนะครับอ่าเพราะว่าเราหางานของกำลังมอเตอร์นะครับได้จาก W เท่ากับ P คูณ T ครูเลยแทน W เป็น P คูณ T นะครับทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณกับ I I คืออะไร I ตัว I เนี่ยคือโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับจะหาจากเศษหนึ่งส่วนสอง R M R กำลังสองนะครับตรงนี้นะในตรงนี้นะพจน์ที่ครูใส่วงเล็บไว้ตรงนี้นะจะหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณ m m คือมวลคือสิบใช่ไหมครับคูณด้วย r กำลังสอง r กำลังสองก็คือ อ่า อ่า r กำลังสองก็คือ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสอง อ่า ทั้งหมดกำลังสองนะ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาคูณกับโอเมก้าตัวสุดท้ายตัวนี้ใช่ไหมครับ คูณกับโอเมก้าก็คือที่เราหาออกมาก็คือ สิบ พายนะครับ อ่า ทั้งหมดกำลังสองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ครูจะแทนค่าลงไปนะครับ ในส่วนนี้นะ ก็จะได้เป็น อ่า ห้าสิบ เนาะ เมื่อกี้ครูลืมเติมเข้าไป t คูณ t นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับครูจัดการพจน์นี้ก่อนนะ ก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง กำลังสอง ก็คือ ศูนย์จุดสอง อ่า คูณ ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์จุดสี่ เนาะ อ่า ตรงนี้จะเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ มาคูณกับ สิบ ตรงนี้จะกลายเป็น สี่ นะ อ่า เป็น สี่ นะครับ สี่ ตรงนี้มาตัดกับเศษหนึ่งส่วนสอง ก็จะเหลือ สอง สรุปพจน์ไอ้ใหญ่ๆทั้งพจน์เนี่ยนะครับ ก็จะเหลืออยู่ อ่า คูณ สอง โอเคนะ ครูตัดไปทีละพจน์นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บตัวด้านหลังนี่ก็คือ อ่า ตัวด้านหลังนี่ก็คือ สิบ นะครับ ตัว ตัว สิบ นะครับ สิบ สิบ กำลัง สิบ พายกำลังสองนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย พายกำลังสองนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ครูจะย้าย ห้าสิบ มานะครับ อ่า ย้าย ห้าสิบ มานะ เอาตัดออกก็ได้นะครับ ตรงนี้มันตัดก็ได้เนาะ เศษหนึ่งส่วนสองตัดสองนะครับ ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อย พายนะครับ หารด้วย หนึ่งร้อย พายกำลังสอง หารด้วย ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ตัด ห้าสิบ หนึ่ง เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ สอง นะครับ ก็คือได้ อ่า t เท่ากับ สอง พายกำลังสองนั่นเองนะครับ อ่า วินาทีนะครับ ตรงนี้สรุป t ของเราก็คือสองประมาณ สอง วินาทีนะครับ แต่ข้อนี้ อ่า ช้อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่า ถ้าจะตอบไม่ถูกจริงก็ต้องเป็น สอง พาย สอง วิ สอง วินาที สอง พายกำลังสองวินาทีนะครับ ตามที่ ตามที่ครูได้พาหามาในนี้นะครับ ข้อนี้ อ่า ช้อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ครูเอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่ซับซ้อนแล้วก็เป็นข้อสอบเกี่ยวกับการหมุนที่มักจะเห็นได้บ่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ในข้อนี้ก็ลองทำบ่อยๆนะครับ ครูเองก็กว่าจะแกะข้อนี้ออกมาได้ ก็ใช้เวลา ทำอยู่หลายรอบเหมือนกันนะครับ อันนี้ครูยอมรับเลยเพราะว่าข้อนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ มันจะมาซับซ้อนตรงนี้นะครับ ที่มีการแปลงแทนตัวแปรเข้าไปในหลายชั้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ครูได้ทำดูหลายรอบก็คือตัวเวลาเราหาออกมาแล้วเนี่ยช้อยมันกับคำตอบที่ได้มันไม่ตรงกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสองพายกำลังสองแต่เนี่ยตอบ ตอบแค่อ่าสองวินาทีครูก็เลยงงนะครับ ว่ามันยังไงนะครับ แต่ว่าครูก็ลองแกะดูแล้วแล้วแกะดูอีกหลายรอบนะครับ มันก็มาอยู่ที่สองพายกำลังสองเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยว่า อ่าโจทย์เขาน่าจะ ตอบตรงนี้แหละเพราะครูเช็คใน เฉลยในหนังสือก็ตอบในส่วนของข้อนี้นะครับโอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับสำหรับข้อนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ อ่ะโอเคครับพร้อม อ่าข้อห้าสิบแปดนะครับตรงนี้บอกว่าการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับของมวลที่ติดอยู่ปลายสปริงบนพื้นระดับลื่นนะครับอ่าครั้งแรก ดึงมวลออกมาเป็นระยะ A นะครับอ่าจากตำแหน่งสมดุลแล้วปล่อยนะครับครั้งที่สองดึงมวลออกมาเป็นระยะ สอง เอ นะครับก็คือดึงออกมาเพิ่มขึ้นนะครับผลที่ได้เป็นดังข้อใดนะครับความถี่ ครั้งที่สองเท่ากับครั้งแรกคาบครั้งที่สองเป็นสองเท่าของครั้งแรกพลังงานรวมครั้งที่สองเป็นสองเท่าของครั้งแรกความเร่งสูงสุดครั้งที่สองเป็นสี่เท่าของครั้งแรกความเร็วสูงสุดครั้งที่สองเป็นสี่เท่าของครั้งแรกนะครับทีนี้ถ้าเราพิจารณานะครับในเรื่องของคาบการสั่นนะครับอ่าเราจะได้ว่าคาบ การ สั่นนะครับ ตรงนี้นะครับจะอ่าเท่ากับนะครับ t นะครับเท่ากับสอง pi square root นะครับอ่า m ส่วน k คือคาบการสั่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมวลกับค่าคงที่ของสปริงนะครับอ่าดังนั้นนะครับการที่เรา เพิ่มแอมพลิจูดเนี่ยจะไม่มีผลกับการเปลี่ยนแปลงคาบและความถี่นะครับดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อที่หนึ่ง นะครับอ่าก็คือถึงแม้เราจะดึงมวลออกมาเป็นระยะ สอง เอ นะครับแต่มันจะไม่มีผลกับความถี่นะครับที่เกิดขึ้นดังนั้นความถี่ในครั้งที่สองจะเท่ากับความถี่ของครั้งแรกนะครับข้อห้าสิบแปดก็เลยตอบข้อที่หนึ่งจากสูตรที่ครูเขียนให้พิจารณาตรงนี้นะครับว่าคาบเท่ากับสอง พาย square root m ส่วน k นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันนะครับ
ครับผมก็ ขอบคุณ ทุกคนมากนะครับที่สนใจที่จะสมัครสมาชิกเข้ามานะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนครูให้มี อ่ากำลังใจนะครับในการผลิตคลิป เกี่ยวกับอ่าการติวข้อสอบออกมาให้ดูนะครับอ่าก็ ที่จริงแล้วครูก็ทำไว้อยู่เยอะนะครับอ่าวิดีโอที่รอการเปิดตัวนะครับแต่ว่าถ้าได้รับการสนับสนุนนะครับจากการสมัครสมาชิกอ่า ครูก็จะพยายามทำออกมาบ่อยๆนะครับอ่าตอนนี้ก็คลิปก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าสัปดาห์ละครั้งนะครับผมอ่าก็จะเป็นช่วงนี้ครูจะเน้นเกี่ยวกับการทำคลิปเกี่ยวกับการติวเพื่อจะสอบเข้ามหาลัยนะครับผมอ่าเกี่ยวกับการเอาข้อสอบมา ในการที่จะมาเฉลยให้ดูนะครับ เพราะ อ่า คุณครูมีความเชื่อว่า การที่เราจะไปสอบได้เนี่ยนะครับ การที่เรามานั่งฟังการติวข้อสอบเนี่ยก็สำคัญเนี่ยพอๆกับการที่นั่งเรียนเลยนะครับ เพราะว่าการที่จะสอบได้เนี่ยเรามาติวข้อสอบเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ อ่า เรามีความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ครูก็ตอนนี้ก็ทำมานะครับ ปล่อยสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ อ่านะครับสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ถ้าใคร อ่าสนใจจะบริจาคให้ครูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เลือกอ่าบริจาคเพื่อสนับสนุนนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่า อ่าสำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกแบบทั่วไปนะครับ ก็จะมี อ่าวิดีโอนะครับที่จะดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ อ่ามันก็แล้วก็จะมี stream สดนะครับ อ่าถ้าครู อ่าอย่างเช่นครูติว อ่าให้ที่โรงเรียนคุณครูก็จะ stream ออกด้วยนะครับ อ่าสำหรับแบบแฟนพันธุ์แท้นะครับ ก็คือจะเป็นวิดีโอแบบยาวๆ ไม่มีไม่มีอ่าการตัดนะครับ อ่าก็จะวิดีโอละชั่วโมง สองชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็อ่ามีสิทธิ์ในการดูวิดีโอได้ก่อนคนอื่นนะครับ อ่าแล้วก็มี stream นะครับวิดีโอพิเศษสำหรับคนที่สมัครสมาชิก แล้วก็จะมีอ่าช่องแชทสดนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะสอบถามนะครับอ่าข้อสงสัยในบทเรียนต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนักเรียนมากนะครับ อ่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ อ่าสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อสนับสนุนคุณครูให้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆออกมา
อ่าโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าการเฉลยข้อสอบนะครับ เพื่อที่เราจะมาเตรียมสอบวิทยาศาสตร์ ยังไงก็ฝากนักเรียนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ครูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ที่เป็นแนวข้อสอบดีๆ แบบนี้ออกมาให้นักเรียนได้ ฝึกประสบการณ์นะครับ แล้วก็สั่งสมประสบการณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสอบเข้ามหาลัยดีๆนะครับ หรือว่าไปสอบอย่างอื่นที่นักเรียนต้องการที่ต้องใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในระดับม สี่ ถึงม หก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป